อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดี เอฟ ซี ของ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งเพิ่นติดตั้งเวทีกันนะครับคุณผู้ชมความคืบหน้านะครับ นี่ครับคืบหน้าก็ติดตั้งเวทีแล้วครับคุณผู้ชม แล้วครับรถ ของ การลำเลียงขนเครื่องเสียงต่างๆก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ บรรยากาศของการติดตั้งเวทีหมอลำ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เอาละครับรถ บัสรถทัวร์พนักงานเออขอไปรถทัวร์หมอลำก็มาแล้วครับ หลายคันเรียงกันหลาบสาบเลยครับคุณผู้ชมครับ แหมบรรยากาศครับพี่ๆเขาสู้ไม่หวั่นครับ แดดฮ้อนปานใดก็บ่หวั่นครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสู้ตายครับเพิ่นว่า เพิ่นบอกว่าสู้ตายเลยแดดฮ้อนปานใดก็สู้ได้เพิ่นว่านะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ บ่มีเมื่อยเลยเพิ่นว่า นี่ครับ มีรถเครื่องเสียงอุบลสายันสาวเป็นเครื่องเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
บ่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 
นี่ครับบรรยากาศ
บ่บ่เขาขายของบ่เป็นเท่าของเอาใส่ไปที่ของเอาฝากไว้
นานมาแล้วโตพวกอ่ะ
เอียนเอียน เอียนของตัว
นาน
เอียนเอียนเอียน
โอ้โอ้เอาแล้วที่ไล่เนาะ อือโอ้อยากอยากได้เอาหัวมีไล่หลายเนาะ
ตอนนี้ก็เป็น เวลาเที่ยงนะครับคุณผู้ชมครับ เที่ยงสิบนาทีนะครับตอนนี้เวลาเที่ยงสิบนาทีครับก็เที่ยงแล้วครับ ผมก็สิถ่ายอัปเดตการติดตั้งเวทีให้ทุกท่านได้ รับชมกันอยู่เรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมครับก็ขอให้กดติดตาม ช่องไว้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่เขามา ชมการอัปเดตการติดตั้งเวทีต่างๆนะครับของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ อ่าเดี๋ยวมาอัปเดตใหม่เนาะครับเนาะคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามการ รีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ